สวัสดีค่ะ รายการค้าวันนี้ก็คือ รายการค้าวันที่ 25 มกราคมนะคะ รายการค้าวันที่ 25 มกราจ่ายหนี้ให้บริษัท อินโนเวชั่นไทม์ จำกัด สำหรับ Invoice ตามใบรับวางบิล เลขที่อ้างอิง 1170 โดยจ่ายเป็นเช็คเลขที่ 6789125 ลงวันที่ 15/02/59 จากบัญชีกระแสรายวันของบริษัท เลขที่บัญชี 081-1-14260-7 สำหรับการอธิบายการบันทึกรายการหัวข้อนี้นะคะ จะอธิบายการทำงานแบบที่เราจัดทำเช็คเอาไว้ก่อน แล้วค่อยมาบันทึกเช็คจ่าย พร้อมกับใบเสร็จรับเงินที่ได้จากเจ้าหนี้ค่ะ ก่อนที่เราจะคีย์นะคะ เราต้องมาวิเคราะห์รายการก่อนค่ะ เราทราบแล้วนะคะว่าเป็นการทำงานของระบบเจ้าหนี้ หรือ Account Payable System หรือตัวอักษรย่อว่า AP นะคะ และเป็นการทำใบเสร็จรับเงินแบบค้นใบรับวางบิลด้วยค่ะ พร้อมกับเอกสารธนาคารที่จะทำนะคะก็คือเป็นเช็ค โฟลของระบบเจ้าหนี้ก็จะมี 2 แบบนะคะสำหรับรายการค้าวันที่ 25 นี้ คือขั้นตอนการทำใบเสร็จรับเงิน แต่เป็นใบเสร็จรับเงินที่ตรงกับโฟลแบบที่ 2 ค่ะ ก็คือเคยทำใบรับวางบิลมาก่อนนะคะ เราจะกลับไปที่โปรแกรมกันนะคะ เราวิเคราะห์แล้วเราทราบว่าเป็นการทำงานของระบบเจ้าหนี้นะคะ เราจะเข้าที่ระบบเจ้าหนี้และวิเคราะห์หนี้ค่ะ คลิกที่ปุ่ม Workflow ที่อยู่ด้านบนนะคะ มาที่ Flow แล้วเราก็จะคลิกที่รูปใบเสร็จสินค้านะคะ โปรแกรมก็จะเข้าไปที่เมนูใบเสร็จรับเงินซื้อนะคะ แล้วก็จะขึ้นเอกสารเล่มที่ 0001 มาให้เราใช้งานนะคะ แล้วก็จะใช้เล่มนี้นะคะ ให้เรากดปุ่มโอเคค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ จะเห็นว่ายังไม่มีรายการใบเสร็จรับเงินนะคะ เราจะเพิ่มรายการใหม่ค่ะ ให้เราคลิกที่ปุ่ม F3 เพื่อเพิ่มนะคะ เรามาที่ช่องเลขที่และเลขที่อ้างอิงนะคะ เราจะให้โปรแกรม Running ให้อัตโนมัติค่ะ ส่วนวันที่เอกสารนะคะ วันที่เราทำใบเสร็จนะคะ ก็คือวันที่ 25/01/59 นะคะ ชื่อผู้ขายหรือเจ้าหนี้นะคะ ให้เราใส่จุดแล้วกด Enter ค่ะ โปรแกรมก็จะแสดงรายชื่อผู้จำหน่ายมาให้เราเลือกนะคะ เจ้าหนี้ที่เราจะจ่ายหนี้นะคะก็คือบริษัท Innovation Time นะคะ เมื่อเราเลือกแล้วให้เรากดปุ่ม Enter ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เราลงมาที่ช่องหน่วยเงินก่อนนะคะ ให้เราลบหน่วยเงินออกก่อนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เราขึ้นมาที่ช่องค้นใบวางบิลนะคะ ให้เราเปลี่ยน N เป็น Y ค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ โปรแกรมก็จะขึ้นให้ว่าเราจะค้นใบวางบิลนะคะ ซึ่งมีรหัสเอกสารเป็น PL เราลงมาที่เล่มนะคะ โปรแกรมก็จะขึ้นเล่มที่ 0001 ซึ่งเป็นเล่มแรกนะคะ สำหรับเลขที่ภายในของใบวางบิล เราจะใส่จุดและกด Enter ค่ะ ในที่นี้นะคะจะมีใบวางบิล ซึ่งยังค้างชำระนะคะก็คือใบวางบิลเลขที่อ้างอิง 1170 ซึ่งตรงกับที่โจทย์แจ้งมานะคะ ให้เราติ๊กเครื่องหมายถูก แล้วก็ปุ่ม Enter เลือกค่ะ โปรแกรมก็จะดึงรายการใบวางบิลที่เราเลือก เพื่อให้เราดูอีกครั้งนะคะ แล้วก็ปุ่มโอเคนะคะ เมื่อเลือกใบวางบิลถูกต้องแล้ว โปรแกรมก็จะโหลดรายการจากใบวางบิลนะคะ ซึ่งมีเอกสารอยู่ 2 รายการนะคะ รายการแรกนะคะ เป็นเอกสารรหัส BI ค่ะ ก็คือ Invoice ซื้อเชื่อสินค้า เลขที่อ้างอิง 77101 ซึ่งตรงกับโจทย์ และเอกสารใบที่ 2 นะคะ เป็นเอกสารรหัส BI เช่นกันนะคะ ก็คือ Invoice ซื้อเชื่อสินค้า เลขที่อ้างอิง 9351 ในที่นี้นะคะไม่ได้บอกว่าชำระบางส่วน แสดงว่าเราชำระเต็มจำนวน รายการ Invoice ที่เราจะชำระก็ครบถ้วนแล้วนะคะ เหลือที่เราต้องคีย์ต่อนะคะก็คือ รายการจ่าย ให้เราคลิกที่แถบรายการจ่ายนะคะ ในที่นี้นะคะ เราจะจ่ายเป็นเช็คนะคะ เรามาที่คอลัมน์แรกสุดนะคะ ให้เราใส่จุดค่ะ โปรแกรมนะคะก็จะเข้ามาที่หน้าจอนะคะ เพื่อให้บันทึกเอกสารการชำระเงินนะคะ สำหรับประเภทเอกสารธนาคารนะคะ ให้เราใส่จุดแล้วกด Enter ค่ะ โปรแกรมก็จะแสดงรายการเอกสารธนาคารที่สามารถใช้ได้ในการบันทึกใบเสร็จรับเงินฝั่งเจ้าหนี้นะคะ สำหรับรายการที่เราจะใช้นะคะก็คือเช็คที่เป็นฝั่งจ่าย ก็คือรหัส CW นะคะ ถอนโดยเช็คเช็คจ่าย เสร็จแล้วก็ปุ่ม Enter เลือกนะคะ ต่อมานะคะเลขที่เช็ค เช็คของเรานะคะจะเป็นเลขที่ 6789125 นะคะ โปรแกรมก็จะใส่วันที่ว่า เราทำเช็ควันที่เดียวกับใบเสร็จ ในที่นี้นะคะ เราขอใช้วันเดียวกันนะคะ ส่วนวันที่จ่ายเช็คนะคะ ในที่นี้ก็จะขอใช้เป็นวันเดียวกันกับใบเสร็จเช่นกันนะคะ มาที่ช่องวันที่เช็คค่ะ ในที่นี้โจทย์บอกว่าลงวันที่ 15/02/59 นะคะ สำหรับผู้รับจ่ายนะคะ หรือผู้รับเช็ค โปรแกรมก็จะดึงชื่อเจ้าหนี้มาให้นะคะสำหรับสมุดบัญชีเงินฝากนะคะ ที่เราทำเช็คออกมานะคะ ให้เราใส่จุดกด Enter ค่ะ โปรแกรมก็จะขึ้นรายการสมุดเงินฝากของธนาคารนะคะ ในที่นี้นะคะเราจะเลือกใช้สมุดกระแสรายวันนะคะ ซึ่งเป็นรหัส 001 เลขที่บัญชี 081-1-14260-7 เสร็จแล้วนะคะ ให้เรากดปุ่มเลือกค่ะ โปรแกรมนะคะก็จะดึงรหัสธนาคารของสมุดบัญชีนี้นะคะ ก็คือธนาคารกสิกรไทยนะคะ เราลงมาที่ช่องมูลค่าในเช็คนะคะ โจทย์ไม่ได้บอกว่าเราจ่ายเช็คเป็นมูลค่าเท่าไหร่นะคะ แต่เราก็พอจะเดาได้ว่าตรงกับรายการที่เราทำใบเสร็จรับเงินนะคะ ซึ่งก็คือ 121,192 บาทค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็คีย์รายละเอียดของเช็คจ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรากดปุ่ม F10 นะคะ เพื่อบันทึกค่ะ เราก็จะกลับมาที่รายละเอียดเอกสารธนาคารหรือรายการจ่ายนะคะ ตอนนี้เรามีใบเดียวครบถ้วนแล้วนะคะ เราก็จะทำการกดปุ่ม F10 บันทึกนะคะ โปรแกรมก็จะทำการเชื่อมโยงไปยังระบบที่เกี่ยวข้องนะคะ ก็คือ ระบบบัญชีแยกประเภท ลงบัญชีให้ที่ voucher เลขที่ PC59010002 ที่หัวของ voucher หรือรายละเอียด voucher ก็จะเอาเลขที่อ้างอิงของใบเสร็จรับเงินนะคะ ก็คือ PI 0001/0000001 มาแสดงให้นะคะ และมีเจ้าหนี้ชื่อว่า Innovation Time รหัส S-02 แล้วก็จะลงบัญชีให้อัตโนมัติตามนี้นะคะ เดบิตบัญชีเจ้าหนี้การค้าง รหัสบัญชี 201102 ยอดเงิน 121,192 บาท เครดิตบัญชีเช็คจ่ายรอนำเงินเข้าบัญชี รหัสบัญชี 201204 ยอดเงิน 121,192 บาทค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เรากดปุ่ม F10 นะคะ โปรแกรมก็จะถามว่าต้องการพิมพ์หรือไม่นะคะ เราจะไม่พิมพ์นะคะ เพราะว่าเราได้ใบเสร็จจากเจ้าหนี้แล้วนะคะ ให้เรากดปุ่ม No ค่ะ โปรแกรมก็จะเคลียร์หน้าจอให้ว่างนะคะ เพื่อให้เราบันทึกรายการต่อไป แต่ว่าเราไม่บันทึกแล้วนะคะ เราจะกดปุ่ม Escape เพื่อออกจากหน้าจอนี้ค่ะ โปรแกรมก็จะถามว่าต้องการยกเลิกข้อมูลนี้หรือไม่นะคะ ให้เรากดปุ่ม Yes นะคะ เราก็จะกลับมาที่รายการใบเสร็จรับเงินนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็จะมี 1 ใบนะคะ ก็คือใบที่เราเพิ่งคีย์ไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ แต่ว่าเราไม่บันทึกต่อแล้วนะคะ ให้เรากดปุ่ม Escape เพื่อออกค่ะ ก็จะกลับมาที่สมุดใบเสร็จรับเงินนะคะ ซึ่งเราไม่คีย์ต่อแล้ว ให้เรากดปุ่ม Cancel นะคะ มาที่เมนูหลักค่ะ เป็นอันเสร็จการบันทึกรายการค้า วันที่ 25 มกราคม การทำใบเสร็จรับเงิน โดยค้นใบวางบิล และบันทึกรายการเช็คจ่ายค่ะ